คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789ปักหลักร้อยนะครับ2สูตรชนกัน วันที่ผ่านมานะครับวันที่1กันยานะครับให้ไว้นะครับปักหลักร้อยจะเป็น134หลักร้อยนะครับออกเลข3นะครับงวดที่ผ่าน ก็เข้ามาด้วยกันนะครับ ทั้ง2สูตร จับชนกันก็ได้อยู่นะครับสำหรับปักหลักร้อย มีข้อแม้นะครับว่าต้องเข้าทั้ง2สูตรนะครับจับชนกันถึงจะได้นะครับ ก็มาใช้สูตร2สูตรกันต่อนะครับในงวดนี้นะครับ16กัน สูตรแรกนะครับเข้ามาด้วยกันประมาณ11งวด สูตรก็คือ10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่าง บวก0บวก1บวก3บวก2บวก1 3หลักบวกกันนะครับตามตัวเลขคงที่อีก5สูตรที่2 11งวดเหมือนกันนะครับสูตรนี้10บน บวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวก5บวก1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 สูตรที่2ก็ใช้3หลักนะครับบวกกันตามตัวเลขคงที่อีก5ตัวนะครับ ได้สูตรละ5เลขนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้ง ฝั่งซ้ายนะครับเป็นสถิติของสูตรที่1นะครับงวดที่1ถึง9ฝั่งขวาเป็นสถิติของสูตรที่2นะครับงวดที่1 9 จับชนกันนะครับยกตัวอย่างงวดที่5นะครับ7 8 1 3 4นะครับสูตรที่1ส่วนสูตรที่2ได้0 1 2 3 4เลขที่เหมือนกันก็จะเป็นเลข1เลข3เลข4เหมือนกันอยู่3เลขนะครับเข้ามาเป็นเลข3นะครับหลักร้อย งวดที่6นะครับ สูตรที่1ได้9 0 3 5 6สูตรที่2ได้2 3 4 5 6ตัวเลขที่เหมือนกันก็จะเป็นเลข3เลข5เลข6นะครับเข้ามาเป็นเลข3ขอเลข3มาบ่อยนะครับ หลักร้อยนะครับ มาดูวิธีการคิดกันดีกว่านะครับตัวอย่างสัก2งวดนะครับหาวันที่1หาวันที่16สิงหาคมนะครับ2568ใช้วันที่1สิงหาคมเป็นตัวตั้ง หาวันที่1 8 1 1 8 5 2เลขท้าย2ตัว50 5บวก2บวก5 5บวก5ได้10นะครับ10บวก2เป็น12ก็ใช้เลข2นะครับไปบวกกับเลขคงที่2บวก0คงที่ได้2 2บวก1คงที่ได้3 3บวก3คงที่ได้6 6บวก2คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9 2 3 6 8 9ต่อกันที่สูตรที่2 5บวก5บวก0 5บวก5ได้10นะครับ ก็ใช้หลักหน่วยนะครับเป็นเลข0ไว้บวกกับเลขคงที่0บวก5คงที่ได้5 5บวก1คงที่ได้6 6บวก1คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8แล้วก็8นะครับบวก1คงที่ได้9 2สูตรนะครับจับชน เลข2มีเฉพาะ สูตรที่1นะครับ เลข3ก็มีเฉพาะสูตร1ตัวแรกที่เหมือนกันจะเป็นเลข6นะครับที่มีเหมือนกันทั้ง2สูตร แล้วก็เลข8เลข9 2กับ3มีเฉพาะสูตรที่1นะครับ5กับ7ก็มีเฉพาะสูตรที่2เหมือนกันอยู่3เลขนะครับวันนี้6 8 9ไปดูผลกันนะครับ16สิงหาคม รางวัลที่1 9 9 4 8 6 5เลขท้าย2ตัว6 3ก็เข้ามาเป็นเลข8นะครับหลัก ต้องนะครับ ตัวอย่างออกไปนะครับวันที่1กันยายนนะครับงวดที่ผ่านมาใช้ผลวันที่16สิงหาคมเป็นตัวตั้ง วันที่1 9 9 4 8 6 5ด้วยท้าย2ตัว6 3 6บวก5บวก6บวก5ได้11 11บวก6ได้17นะครับก็ใช้เลข7 7บวก0คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8 8บวก3คงที่ได้11นะครับใช้เฉพาะเลข1บวก2คงที่ได้3 3บวก1คงที่ได้4 7 8 1 3 4สูตรที่2นะครับ6บวก6บวก3 6บวก6ได้12 12บวก3 15ใช้เลข5นะครับ5บวก5คงที่ได้10ใช้เฉพาะเลข0 0บวก1คงที่ได้1 1บวก1คงที่ได้2 2บวก1คงที่ได้3แล้วก็3นะครับบวก1คงที่ได้4 0 1 2 3 4วนสูตรกันอีกทีนะครับสูตรที่1นะครับ3หลักก็จะมี10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างรวมกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกกับเลขคงที่ สูตรนี้คือ0 1 3 2 1สูตรที่2นะครับ3หลักเหมือนกันนะครับ10บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างรวมกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่ บวก5บวก1บวก1บวก1ก็จับชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้ง2สูตร ตัวแรก เลข1นะครับ เลข3เลข4 7กับ8มีเฉพาะสูตรที่1นะครับ0กับ2ก็มีเฉพาะสูตรที่2วันนี้ก็เหมือนกันอยู่3เลขนะครับ1 3 4วันที่1กันยายนนะครับในวันที่1 5 0 6 3 5 6เลขท้าย2ตัว3 1หลักร้อยนะครับเลข3ตรงนี้นะครับเลข3 กล้องนะครับ สองสูตรนี้นะครับหาของวันที่ 16 กันยายน 2568 ใช้วันที่ 1 กันยายนนะครับ 2568 เป็นตัวตั้ง เอาที่ 1 5 0 6 3 5 6 เลข5 2 ตัว 3 1 5 บวก 6 บวก 3 5 บวก 6 ได้ 11 นะครับ 11 บวก 3 14 ใช้เลข 4 ไปบวกกับเลขคงที่4 บวก 0 คงที่ได้ 4 4 บวก 1 คงที่ได้ 5 5 บวก 3 คงที่ได้ 8 8 บวก 2 คงที่ได้ 10 ใช้เลข 0 0 บวก 1 คงที่ได้ 4 5 8 0 1 ต่อที่สูตรที่ 2 5 บวก 3 บวก 1 5 บวก 3 8 นะครับ 8 บวก 1 9 9 บวก 5 คงที่ 14 ใช้เลข 4 4 บวก 1 คงที่ได้ 5 5 บวก 1 คงที่ได้ 6 บวก 1 คงที่ได้ 7 7 บวก 1 คงที่ได้ 8 4 5 6 7 8 จับชนกันนะครับ 2 สูตร เลข 4 นะครับตัวแรก เลข 5 เลข 8 0 กับ 1 มีเฉพาะสูตรที่ 1 นะครับ 6 กับ 7 มีเฉพาะสูตรที่ 2 ก็ชนกันเหลือ 2 เหลือ 3 งวดนะไม่ใช่ 2 3 งวดนะครับนะครับ 16 กันยายน สรุปนะครับ ปักหลักร้อย ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2568 4 5 8 ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ปักหลักร้อยเป็นสูตรเก่าทั้ง2สูตรนะครับ ใช้ต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับ ทุกสูตรก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับ มีถูกมีผิด มีเข้า มีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ